องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิต ยกระดับการรับบริการทางการแพทย์ เพื่อนำร่องทดสอบระบบบริการผู้ป่วยนอกอัจฉริยะ Smart OPD ตามที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ รับการถ่ายโอนภารกิจสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวน หกสิบสอง แห่ง ตามประกาศคณะกรรมการการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เรื่อง หลักเกณฑ์ และขั้นตอนการถ่ายโอนภารกิจสถานีอนามัย เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้น เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงและการรับบริการทางการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ จึงได้เล็งเห็นความสำคัญของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในระบบบริการสุขภาพ ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งก้าวของความทันสมัย ในการที่ประชาชนจะได้เข้าถึงการรับบริการทางการแพทย์ โดยเฉพาะระบบบริการผู้ป่วยนอก Smart OPD ที่จะเปิดบริการให้ประชาชนโดยเฉพาะผู้ป่วยนอก ได้เข้าถึงระบบบริการทางการแพทย์ได้อย่างรวดเร็ว ทันสมัย รวมทั้งเป็นการลดระยะเวลาการรอคอย และลดการสัมผัสตามวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายอัครเดชทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบหมายให้นายคณีทิพย์บุญยเกต รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดกิจกรรม พัฒนาระบบบริการผู้ป่วยนอกอัจฉริยะ Smart OPD ของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ นำร่องทดสอบระบบบริการผู้ป่วยนอกอัจฉริยะ ที่จะให้บริการประชาชนด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย อำนวยความสะดวก และให้บริการได้อย่างรวดเร็ว มีฐานข้อมูลด้านสุขภาพที่เชื่อมโยงกับโรงพยาบาลแม่ข่าย รวมทั้งประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลด้านสุขภาพของตนเองได้จากสมาร์ทโฟน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าพล อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ซึ่งจะเป็นต้นแบบและสามารถนำไปศึกษาจุดเด่น จุดด้อย เพื่อพัฒนาระบบบริการผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัดแห่งอื่นๆต่อไป
สิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะเรียนบอกพี่น้องประชาชนรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับนั่นก็คือ แนวความคิดของท่านอัครเดชทองใจสดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเมื่อเราได้รับโอนรพสตทั้งหกสิบสองแห่งมาอยู่ในสังกัดอบจแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านนายกคิดก็คือทำอย่างไร ความก้าวหน้าในการทำงานของรพสตทั้งหกสิบสองแห่งรวมทั้งอสมด้วยเนี่ยจะทำให้ประชาชนนั้นได้เข้าถึงปัญหาเรื่องสุขภาพได้ใกล้ชิดผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมากที่สุดนั่นก็คือผู้ดูแลเบื้องต้นของประชาชนนั่นก็คืออสมและรพสตทั้งหกสิบสองแห่งนะครับ ท่านนายกก็ได้ระดมสมองจากบรรดาข้าราชการต่างๆผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งคุณหมอดวงดาวซึ่งเป็นผู้ที่เกี่ยวพันกับอบจมาตลอดนะครับในเรื่องการให้ความช่วยเหลือในเรื่องการดูแลเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพของประชาชนในพื้นที่เนี่ย เราก็เลยคิดว่าทำอย่างไรประชาชนจะทุ่นเวลาในการเดินทางทำอย่างไรอสมเนี่ยจะใช้นวัตกรรมใหม่ๆให้กับประชาชนได้ท่านจึงให้ทางพวกเราทั้งหมดเนี่ยมาทดลองดูนะครับในหลายๆบริษัทหรือหลายๆอย่างนั่นก็คือเครื่องตรวจสุขภาพแบบพกพาเพื่อเอาไปไว้ที่ Health Station Village หรือสถานีสุขภาพประจำหมู่บ้านซึ่งขณะนี้เนี่ย เรามีทั้งหกสิบสองแห่งแล้วในอนาคตนะครับตามที่ถามมาก็คือในแต่ละหมู่บ้านที่อยู่ในสังกัดรพสตที่โอนมาหาเราเนี่ยเราจะตั้งให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อันนี้มันเป็นโครงการนำร่องหรือ Pilot Project ก่อนนั่นก็คือ ตำบลละหนึ่งหมู่บ้านหรือรพสตละหนึ่งหมู่บ้านนะครับ เพื่อทดลองระบบพวกนี้ไอ้เครื่องพกพาเนี่ย การตรวจสุขภาพแบบพกพาเนี่ยสามารถที่จะอสมเนี่ยนะครับเอาไว้ที่หมู่บ้านเนี่ยประชาชนไม่ต้องเดินทางมารพสตหรือโรงพยาบาล ชุมชนหรือโรงพยาบาลจังหวัดสามารถให้การตรวจเบื้องต้นได้เลยนะครับแล้วก็จะมีการบันทึกไปยังอบจบันทึกไปยังรพสตรวมทั้งที่สถานี Health Station Village ด้วยนะครับรวมทั้ง ประชาชนที่มารับการตรวจณวันนั้นเนี่ย ก็จะได้รับผลการตรวจในทันทีเลยโดยเราให้แอปพลิเคชันกับประชาชนไว้นี่ทำให้ประชาชนนั้นได้รู้ถึง ตัวเองว่าณวันนั้นเนี่ยไม่ต้องรอสองวันสามวันจากห้องแลบว่าตัวเองมีสุขภาพอย่างไรรวมทั้งเมื่อถึงวันนัดแล้วเนี่ยเครื่องเนี่ยในแอปพลิเคชันที่ประชาชนมีจากเราเนี่ยจะเตือนด้วยว่าถึงเวลาที่คุณต้องมาแล้วตัวแอปพลิเคชันต่างๆหรือระบบต่างๆที่เรากรอกลงไปในของเราเองเนี่ยจะต้องลิงก์ไปยัง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือโรงพยาบาลชุมชนต่างๆด้วยเพื่ออะไรเพราะว่าเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะต้องพึ่งแพทย์พยาบาลยาแนวทางใหม่ๆการรักษาใหม่ๆนะครับซึ่งยังต้องขึ้นกับทางโรงพยาบาลหรือทางสำนักงานสุขจังหวัดอยู่ ฉะนั้นก้าวต่อไปก้าวที่สองของเราก็คือท่านนายกคิดว่าเราจะมีเครื่อง Smart Q ที่จะติดตั้งที่รพสตทั้งหกสิบสองแห่งนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเมื่อประชาชนมาถึงแล้วเนี่ยจะเป็นการลดเวลาในการเข้าตรวจสุขภาพเมื่อมายืนใน smart queue แล้วเนี่ยเครื่องตรวจเนี่ยจะตรวจเบื้องต้นทั้งหมดให้เลยนะครับรวมทั้งการวัดคลื่นหัวใจการเต้นของหัวใจความสูงน้ำหนักต่างๆพวกนี้ทำให้แพทย์พยาบาลของเราหรือรพสตของเราเนี่ยทุ่นเวลาในการทำงานนั่นนั่นต่อไปก็คือมารักษาโรคตามปกติรวมทั้งทุกอย่างเมื่อเสียบบัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปแล้วเนี่ยจะบันทึกทั้งหมดไว้เรียบร้อยเลยฉะนั้นการเตือนให้ประชาชนมายาต่างๆที่ประชาชนได้รับเนี่ย ตอนนี้เรากำลังคิดต่อไปนะครับว่าเมื่อยาต่างๆได้รับแล้วเนี่ยประชาชนจะอ่านได้ทันทีเขาจะรู้เลยว่ายาสีชมพูนั้นทานตอนไหนยาสีเขียวยาสีเหลืองทานตอนไหนที่สำคัญก็คือ แอปพลิเคชันหรือระบบของเราเนี่ยมันสามารถจะแจ้งจำนวนยาที่เรามีทั้งหมดได้นะครับบางแห่งใช้ยามากบางแห่งใช้ยาน้อยทำให้ยาหมดอายุไปเยอะมันก็จะมีการเฉลี่ยยาไปยังรพสตต่างๆโดยเครื่องพวกเหล่านี้ที่ท่านนายก กับทีมงานคิดขึ้นมานะครับฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องให้เครดิตท่านนายกว่า เป็นนักคิดเป็นนักปฏิบัติเราจะทำให้เสร็จได้ เร็วที่สุดก็คิดว่าภายในสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นทั้ง หกสิบสอง แห่งเนี่ยจะต้องก้าวต่อไปข้างหน้าได้แน่นอนท้ายที่สุดนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์คือท่านอัครเดชทองใจสดเนี่ย ได้ฝากความระลึกถึงเรื่องสุขภาพเรื่องความเป็นอยู่ของประชาชนแล้วสุดท้ายก็คือขอขอบคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้องนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับว่า ขอบคุณด้วยจากใจท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับขอบคุณครับ